Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday
to you. Happy birthday to you. ก็มีท่าประกอบปะ Happy birthday to you.
เต้นพี่อายไหม
ทำไมต้องเขาอ่ะ
คนแรกก่อนเลยเปิด
เสียงสามีดิสามีบอกให้อวยพรอวยพร
อ้าว
เปิดซิงก่อน
เธอน่ะ
ตบเลย
เอามาให้
ข้าว
ไปได้ปะ
กิน
อ้าว
อร่อยกุ้งไหมโมอร่อยกุ้ง
อะไรอะคะ
เร็ว
สุขสันต์วันเกิดนะโมขอให้มีความ
ใคร นะคะให้ดอกไม้วันเกิด
เอ้าโมพี่พี่พี่เขาต้องครับ
เราเหรอ
วันวันเกิดวันเกิดครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่สวย
พี่ให้ดอกไม้ด้วยนะ
ส่งไปให้ ส่งไปให้
ขอให้มีความสุขมากๆนะโมมาเที่ยวที่นี่บ่อยๆนะ ทุกคนยินดีต้อนรับ นอนหอไก่ไม่ได้ก็มานอนบ้านเขา บ้านเขามีพร้อมทุกอย่างหยุดหยุดเดี๋ยวกูจัดบ้านก่อน กูจัดบ้านแล้วบ้านกูจะเรียบร้อยมาก จริง ๆ บ้านกูเป็นที่อยู่ของสัตว์นานาชนิด
สุขสันต์วันเกิดนะโมโมอยู่ไหนอะ
ฮะ
โมอยู่ไหนนะ
โมอยู่เนี้ย
ไม่ไม่ไม่
โมอยู่กรุงเทพ
อ๋ออยู่กรุงเทพเหรออ่าสุขสันต์วันเกิดนะ อะไรอ่ะเราไม่ค่อยรู้จักอ่ะเอาเลย
เราไม่ค่อยรู้จัก
ใช่
เออ ก็สุขสันต์วันเกิด โอเค รู้เรื่อง
กันนี่กัน
สุขสันต์วันเกิดครับพี่โม
เฮ้ยเนี่ยคนเนี้ยโมอ่ะไปหาเสื้อเป็นเพื่อนนะ ไม่งั้นจะไม่ได้เสื้อนะ
ขอบคุณครับ
กลับกลับกลับพี่โมกลับพี่โมงามงาม
ขอให้ผมผอมๆสวยๆนะพี่นะ
โอ้โห
โอ้ยเขินเขินน้ำหก
เดี๋ยว ดอกไม้ดอกไม้ ไม่ใช่กูจะบอกว่าดอกไม้เฉยๆเออเออกูไม่ได้คิดอะไร
ตาเขาใช่ไหม Happy birthday
เอาเสร็จแล้วข้าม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 มานี่มานี่ข้ามมา
อะไรอ่ะ สวยๆ วันสวยคืน เออสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มาเที่ยวบางแสนบ่อย
Happy birthday โมเราอวยพรไปแล้วในเฟซ
ดอกก็จริง
กูแหลกดูแล้วนี่เฮ้ยกูเลี้ยวก่อนได้ไหมข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โมโมมาอีกรอบหนึ่งอีดอกอีดอกนี่สวยกว่าโมอ่ะจริง เชื่อได้
ก็ขอให้มีความสุขมากนะครับ ก็ยังไงก็กลับมาเที่ยวกันบ่อย
ๆทำไมต้องอย่างนี้ด้วยอ่ะ
อีดอกสวยไง
โมเราด้วยเราเป็นตากล้องให้โมเรา
พูดครับไม่เข้าเลยครับ
ๆแล้วอยู่ครับ
อ่ะ fuck fuck you ตา you fuck you
Happy birthday นะครับมีความสุขมาก
เนี่ยเนี่ยไอ้ผู้ชายอย่างเงี้ยน่าเอาเป็นสามีนะเว้ยไม่น่าเอาเป็นไม่น่าเอาเป็นแฟนจริงถ้าเอาเป็นแฟน
อ๋อนี่
ไม่รู้จักอ่ะ
อย่างอาชองก็ไม่น่าเป็นแฟน
Happy birthday นะ
โอเค
เอออย่างนี้
เฮ้ยถ่ายถ่ายให้เราดิ ถ่ายให้เราอ่ะ
ที่มาถ่ายรูปให้เรา
อ้าวเสร็จแล้วกดปิดยังยัง
พี่ โอ้ยแฟดเข้าตามากอ่ะ
flashback ใช่ไหม
กูกูก็เป็นเพื่อนมึงมาหลายปีนะ กี่ปีแล้ววะ ตั้งแต่มหนึ่งก็ประมาณจะเก้าปีแล้ว
มึงถอยไปหน่อยเดี๋ยวป้าหน้ามึงอีกนิดเดียวก็เต็มจอแล้วเนี่ยกูนึกว่ามืดมืดไปมืดไปมืดไป
ก็มีความสุขมากๆนะ บ๊ายบาย พอแล้ว
อ้าวแอร์แอร์แอร์พอหมดแล้วเหรอ
เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อ อ่ะดูเห็นหน้า
ของพี่โดนพ่นแล้วล่ะ
อะไร
ขอกินคำนึง
โอ้โห
เริ่มเลย
โอ้โหสมี
น่ะทำไมอีไม่หลัก
สมี
ไอ้ทอง
เดี๋ยวโมไม่เห็นพัฒนาการความรักของเรา
จุ๊บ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 ไม่เห็นไม่ได้ขออีกรอบเมื่อกี้มองไม่เห็น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อีกรอบหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยสามสามคนเนี่ยสามคนเนี่ย
สามคนนี้ผัวเมียกัน ดูเอาใครเมียหลวงเมียน้อยอ่ะเอาไป